อุทัยทิพย์ channel ยินดีนำเสนอ ผลงานของ ญาณกร อพาร์ตเมนต์หลอน กลางกรุง ฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เที่ยงคืนสมควรเดินคอตกออกจากห้องพักพร้อมกระเป๋าเสื้อผ้าใบเล็กที่คุณแฟนกรุณาโยนออกมาให้ เขาก้าวเท้าไปตามถนนภายในซอยเปล่าเปลี่ยวอย่างไร้จุดหมาย เพราะไม่รู้ว่าคืนนี้จะไปนอนที่ไหนดี ครั้นจะใช้โทรศัพท์โทรหาเพื่อน แบตเตอรี่ก็ยังไม่ทันได้ชาร์จ สถานการณ์จึงลำบากขึ้นไปอีก ที่เรื่องมันเป็นเช่นนี้ก็เพราะเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาเขาดันไปเจอแฟนเก่าที่เลิกรากันมาร่วมสิบปี เธอดูเศร้าๆเขาจึงชวนเธอไปทานข้าวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เพื่อจะได้ไต่ถามสารทุกข์สุขดิบ แต่เผอิญเพื่อนของคุณแฟนมาเห็นเข้าพอดีจึงโทรฟ้อง พอคุณแฟนรู้เรื่องเท่านั้นแหละไฟโทสะมันลุกโชนรีบโทรหาเขาในทันที แต่เหมือนความซวยมันได้ขีดเขียนชะตากรรมของเขาเอาไว้แล้ว ว่าต้องให้เจอกับความซวยชนิดยกกำลังสอง เพราะในตอนนั้นแบตเตอรี่โทรศัพท์ของเขาดันหมดเกลี้ยงพอดี มันจึงเหมือนเขาจงใจตัดขาดการสื่อสารกับเธอ เมื่อกลับถึงห้องจึงบ้านแตกเธอคว้าอีโต้ชี้หน้าด่าเขาเปล่าๆก่อนจะโยนกระเป๋าเสื้อผ้าออกมาให้แล้วตะเพิดไล่ให้เขาไปอยู่ที่อื่น โธ่แล้วพี่จะไปนอนที่ไหนล่ะ ก็ไปนอนกับผู้หญิงนั่นไง เธอพูดพลางเงื้ออีโต้ขึ้นเขากลัวหัวจะยุบจึงรีบเผ่นแผลวออกมาเพื่อความปลอดภัย เอาไว้เธอใจเย็นค่อยกลับมาเคลียร์ ถนนเปล่าเปลี่ยว นานๆจะมีรถแล่นมาสักคัน เขาเดินไปพลางและคิดไปพลาง ว่าจะหาชาร์จโทรศัพท์ได้จากที่ไหน ถ้าโทรศัพท์ใช้งานได้ปัญหาเรื่องที่นอนของเขาก็จะหมดไปในทันที แต่ถ้าติดต่อใครไม่ได้คืนนี้ที่นอนเขาก็คงไม่แคล้วต้องนอนข้างถนนหรือไม่ก็ป้ายรถเมล์ ระหว่างที่เดินไปเรื่อยเปื่อยนั่นเองพลันนั้นก็มีรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งแล่นมาจอดเทียบใกล้ๆก่อนที่คนซ้อนท้ายจะรีบกระโดดลงจากรถวิ่งปรีเข้ามาหาพร้อมกับมีดในมือหยุดอยู่นิ่งๆมีเงินเท่าไหร่ส่งมาไอ้แว่น เขาตกใจในตอนแรก แต่เมื่อนึกขึ้นได้ว่าตัวเองไม่มีเงินติดตัวให้ปล้นจี้ก็คลายใจลงมาหน่อยโธ่น้อง จะมาจี้อะไรพี่เงินสักบาทยังไม่มีติดตัวเลย เขาพูดไปอย่างสัตย์จริงพร้อมทั้งเล่าเรื่องที่เพิ่งถูกแฟนไล่ออกจากห้องมาพลันเขาก็นึกอะไรออกเออ ว่าแต่พี่ขอยืมโทรศัพท์โทรหาเพื่อนหน่อยสิ คำพูดของเขาทำอีกฝ่ายมีสีหน้างงๆแต่ก็ยังมีแก่ใจถามกลับอ้าวแล้วโทรศัพท์พี่ไปไหนล่ะ ก็แบตหมดนะสิ แล้วทันทีที่เขาตอบรอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของหนุ่มร่างผอมกระรองทันทีดีเลยงั้นเอามานี่เดี๋ยวจะเอาไปชาร์จให้ หลังจากถูกปล้นโทรศัพท์ไปสมควรก็เดินอย่างหมดอาลัยตายอยาก มาทรุดนั่งอยู่ที่ป้ายรถเมล์ เพราะคืนนี้คงไปไหนไม่รอดนอกจากจะนั่งหลับนกอยู่ตรงนี้ยันเช้า ทว่าขณะนั่งเมื่อมองคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย พลันสายตาก็ปะทะเข้ากับป้ายโฆษณายาสีฟันยี่ห้อหนึ่งซึ่งมีเคนธีรเดชและหน่อยบุษกรเป็นพรีเซนเตอร์ พลันความคิดเขาก็แววนึกถึงรุ่นพี่คนหนึ่งที่เคยรู้จักสมัยทำงานอยู่ที่บริษัทเก่า ใช่แล้วพี่หน่อย เขาเผลออุทานออกมาอย่างดีใจเพราะเขาจำได้ว่าแกมีห้องพักอยู่ย่านนี้ ห่างออกไปราวแค่สองกิโลเมตร แต่นั่นก็เมื่อแปดปีที่แล้วตอนนี้แกจะยังอยู่ที่เดิมหรือเปล่าก็ไม่รู้ คิดถึงความจริงข้อนี้รอยยิ้มเขาหุบหายใจเหี่ยวลงไปเหมือนกัน แต่นั่นก็แหละถ้าไม่ลองเสี่ยงเดินไปดูก็คงจะไม่รู้ เขาตัดสินใจลุกขึ้นเดินตรงไปทางหอพักของรุ่นพี่คนนั้น ซึ่งเขาก็ไม่คาดคิดมาก่อนว่าเวลาผ่านไปเพียงแปดปีสถานที่แห่งนี้จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก จากอพาร์ตเมนต์ใหม่ดูทันสมัยกลายมาเก่าโทรมชวนหลอนไม่เหลือเค้าความสวยงามเมื่อครั้งอดีต แวบแรกที่เห็นทำให้เขานึกถึง ออสการ์อพาร์ตเมนต์อย่างในหนังผีเรื่องบุปผาราตรี ยิ่งเป็นเวลาตีหนึ่งในตอนนี้แล้วด้วยยิ่งชวนหลอนเข้าไปใหญ่ ทำไมมันเก่าอย่างนี้วะ เขายืนมองอาคารตรงหน้าอย่างไม่เข้าใจ แต่ด้วยความจำเป็นก็ต้องก้าวขาเข้าไปข้างในโถงทางเดินด้านล่างมีไฟเปิดทิ้งไว้เพียงไม่กี่ดวงแถมดวงด้านในสุดก็กระพริบติดติดดับดับ ห้องพี่หน่อยอยู่ชั้นห้าลิฟต์ก็ใช้งานไม่ได้เพราะมีป้ายติดไว้ว่าขออภัยในความไม่สะดวกลิฟต์เสีย อะไรก็ดูแย่ไปหมด ทำไมแกไม่คิดย้ายไปอยู่ที่ดีกว่ากันนะ เขาละไม่เข้าใจแกจริงๆ แต่ก็นั่นแหละคนเราก็ย่อมมีเหตุผลของตัวเองเพียงแต่เขาไม่รู้ สมควรเดินขึ้นไปตามบันไดที่หักหมุนวนขึ้นไปจนถึงชั้นห้า ก่อนจะเดินเลี้ยวไปทางซ้าย บรรยากาศชั้นนี้เงียบวังเวงยิ่งกว่าชั้นล่างๆเสียอีก ไฟโถงทางเดินก็มีติดอยู่ดวงเดียวให้ความสว่างแค่เพียงรุบรู ชนิดเทียบไม่ได้กับความมืดที่อยู่รายรอบ เสียงฝีเท้าที่ย่ำไปก็ดังก้องสะท้านสะเทือนเข้ามาถึงในใจ ความเย็นเยือกเหมือนแตะอยู่ที่ต้นคอไปตลอดทาง จนในที่สุดก็ถึงจุดหมาย เขาเคาะห้องห้าหนึ่งเจ็ดอยู่หลายครั้ง กว่าประตูจะค่อยๆแง้มเปิด ผู้หญิงผมยาวโผล่มาให้เห็นใบหน้าแค่บางส่วนในเงาสลัว เขาตกใจเพราะคิดว่าเคาะห้องผิด ไปยังไงมายังไงวะไอ้สม ทว่าเสียงที่เอ่ยทักออกจากผู้หญิงผมยาวนั้นกลับเป็นเสียงพี่หน่อย และเมื่อเพ่งดูดีๆถึงได้รู้ว่าคนตรงหน้าก็คือพี่หน่อยนั่นแหละ เพียงแต่แกไว้ผมยาวเสมือนผู้หญิง แกโผล่หน้าพ้นประตูออกมา มองซ้ายแลขวาลับๆล่อๆ ก่อนจะรีบคว้าแขนเขาดึงเข้าไปภายในห้อง ราวกับกลัวใครจะมาเห็น มีอะไรเหรอพี่ เขาถามขึ้นด้วยความสงสัย พลางกวาดสายตาสำรวจห้องอับๆจากแสงสลัวที่สาดออกมาจากห้องน้ำ ที่พอให้เห็นข้าวของต่างๆภายในห้องได้ระดับหนึ่ง ซึ่งภายในนี้เหมือนอัดแน่นด้วยเฟรมภาพวาดมากมายหลายสิบภาพ แกเปลี่ยนอาชีพจากพนักงานบริษัทเป็นศิลปินวาดภาพขายแล้วหรือไงก็ไม่รู้ และตรงมุมห้องเหมือนจะมีรูปใครบางคนตั้งอยู่บนโต๊ะข้างเตียงพร้อมกับโกศทองเหลือง เขาไม่รู้ว่านั่นเป็นกระดูกของใคร และเจ้าของกระดูกเกี่ยวพันอะไรกับพี่น้อย แต่ที่แน่ๆสิ่งนี้ทำเอาขนลุกเกลียว จะนอนหลับได้ไหมเนี่ย เขานึกอยู่ในใจ เอานะ ไว้เดี๋ยวค่อยจะเล่าให้ฟัง ว่าแต่เรื่องของเองเถอะ ทำไมถึงได้มานี่ พี่หน่อยไม่สนใจตอบในเรื่องที่เขาสงสัย หากย้อนถามกลับ เขาจึงเล่าให้ฟังแบบรวบรัด เมื่อแกเข้าใจแล้วก็บอกเขาให้ทำตัวตามสบายเลย จะนอนเตียงเดียวกับแก หรือจะนอนที่โซฟาก็ได้ ระหว่างที่พูดกัน เขาสังเกตเห็นว่า รุ่นพี่ทรงศิลปินคนนี้มีสีหน้าเครียดเคร่งเหมือนมีเรื่องหนักใจอะไรบางอย่าง แต่เขาก็ไม่กล้าเสียมารยาทเอ่ยถามหาสาเหตุ แค่แกอนุญาตให้เขาได้นอนด้วยในคืนนี้ ก็บุญหนักหนาแล้ว เขารีบคว้าผ้าเช็ดตัวเดินเข้าห้องน้ำ ซึ่งระหว่างนั้น พี่หน่อยยังไม่ได้เข้านอน แต่เหมือนกำลังนั่งแชทคุยอยู่กับใครอยู่ สีหน้าเครียดเครียด จนเมื่อเขาออกจากห้องน้ำถึงเห็นว่าแกล้มตัวนอนไปแล้ว แต่ระหว่างที่กำลังจะเดินผ่านเตียงไปที่โซฟา พลันสายตาก็เหลียวไปทางรูปเจ้าของโกศทองเหลืองนั้นโดยความอยากรู้ว่า เจ้าของกระดูกนั้นคือใคร เพราะก่อนนี้เขาก็เห็นว่าพี่หน่อยอยู่ตัวคนเดียว ด้วยความที่มองเห็นภาพไม่ชัดเขาจึงค่อยๆก้าวถอยกลับไปดูใกล้ๆจนเห็นว่า คือภาพของเด็กชายคนหนึ่งที่ใบหน้าคุ้นตา กับคนที่เขาเคยรู้จักเป็นอย่างดี ซึ่งก็คือแฟนเก่า ที่เพิ่งเจอกันเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานี้เอง ทั้งสองหน้าตาละไม้คล้ายคลึงกันเป็นอย่างมาก นั่นยิ่งทำให้เขาเกิดความอยากรู้อยากเห็นเข้าไปใหญ่ ยื่นหน้าเข้าไปใกล้เพื่อจะมองภาพนั้นให้ชัดๆแล้วไม่รู้ว่าเขาคิดมากหรือหลอนไปเอง ในแวบหนึ่งเขาเหมือนเห็นว่า ลูกตาของเด็กชายในภาพกลอกเหลือกไปมาได้ ทำเอาเขาสะดุ้งโหยงฉากถอยอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันที่มีเสียงน้ำไหลดังมาจากห้องน้ำพอดี เหมือนว่าเขาจะลืมปิดมัน ภาพเด็กกลับมาเป็นปกติดังเดิมแล้วเขาค่อยๆหายใจโล่งก่อนจะรีบย้อนกลับเข้าไปปิดก๊อกน้ำหลังจากออกจากก๊อกน้ำเขาก็รีบตรงไปที่โซฟา รีบข่มตาหลับพยายามไม่คิดอะไรให้วุ่นวายอีกเพราะดึกมากแล้ว ซ้ำพรุ่งนี้ก็ต้องไปทำงานเดี๋ยวจะลุกไม่ไหวเอา และเพียงไม่นานเขาก็พลอยหลับไป เหมือนเรื่องราวจะจบด้วยดีที่เขาได้นอนหลับสบายสมใจ ทว่าความจริงไม่ใช่เลยเพราะหลับไปได้ไม่นาน ก็มีเสียงเรียกของใครคนหนึ่งดังแผ่วๆอยู่ในห้องเสียงเย็นๆนั้นเหมือนดังอยู่ใกล้ๆเขานี่เอง นะ เห็นแม่หนูไหม เสียงเหมือนเสียงเด็กมันดังติดต่อกันอยู่หลายครั้งจนเขาต้องลืมตาโงหัวขึ้นมองไปทั่วทั้งห้อง หากเขาไม่พบอะไรที่ผิดปกติ เว้นแต่บนเตียงที่พี่หน่อยนอนอยู่ในตอนแรกนั้นว่างเปล่า ส่วนเสียงเรียกปริศนานั้นก็เงียบหายไปด้วยเหมือนกัน มันเป็นแค่เพียงความฝัน เขามองไปที่ห้องน้ำที่เปิดอ้าอยู่ พี่หน่อย เขาลองเรียกออกไปเพราะคิดว่าแกอาจจะอยู่ภายในนั้น แต่ทุกอย่างก็เงียบงัน ไม่มีเสียงขานรับใดๆราวกับว่าภายในห้องนั้นมีเพียงเขาอยู่เพียงลำพัง พี่หน่อย อยู่ในห้องน้ำหรือเปล่าครับ เขาลองเรียกอีกครั้งทว่าผลลัพธ์ยังเป็นเช่นเดิม มันชักแปลกๆแล้วไง เขาจึงลุกไปเปิดไฟ แปะ เสียงสวิตช์ดังแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นี่อาจจะเป็นเหตุผลที่พี่หน่อยไม่เปิดไฟภายในห้องตั้งแต่แรกเนื่องจากมันเสีย ความคิดเดียวในตอนนี้ก็คือ แกน่าจะออกไปข้างนอก แต่ก็นั่นแหละธุระปะปังอะไรกันเล่าถึงได้ออกไปกลางดึกแบบนี้ แถมยังไม่บอกเขาสักคำ และเมื่อเขาเดินไปที่ประตูก็ใช่จริงๆอย่างที่เขาคิด เพราะประตูถูกล็อกโดยลูกบิดเพียงอย่างเดียว แต่กลอนประตูนั้นไม่ได้ล็อก ในตอนแรกเขาก็เกือบจะกลับไปล้มตัวนอนตามเดิมแล้วล่ะ ทว่าสัมผัสเร้นลึกจากภายในอะไรก็ไม่รู้ได้ บัญชาการให้เขาเอื้อมมือไปลองเปิดประตูออกไป บัดนี้นี่เองเขาถึงได้รู้ว่า ห้องถูกล็อกจากด้านนอก เหมือนมีใครเอาแม่กุญแจมาใส่ไว้ และเขาคนนั้นก็คงไม่ใช่ใคร นอกจากพี่น้อย พี่หน่อยขังเขาไว้ทำไมวะเนี่ย เขาทั้งตกใจและสับสนในเหตุการณ์ อาการง่วงหายไปเป็นปลิดทิ้ง พลันนั้นเองมีเสียงฝีเท้าดังอยู่ในโถงทางเดิน และดังใกล้เข้ามา แต่เสียงฝีเท้านั้นเหมือนจะมีมากกว่าหนึ่ง เขาก้มเอาตาแนบตาแมว พี่หน่อยคงกลับมาแล้ว ทว่าเมื่อเสียงฝีเท้ามาหยุดอยู่ที่หน้าห้อง ภาพที่เห็นกลับเป็นชายแปลกหน้าสองคน ลักษณะท่าทางไม่น่าไว้วางใจ คนไว้หนวดหน้าดุพกปืนไว้ที่เอว ส่วนคนร่างผอมน่าจะเป็นลูกน้อง เอามือเขย่าแม่กุญแจหน้าห้องเสียงดังกุกกัก พังประตูเข้าไปเลยไหมลูกเพ่ คนเป็นลูกน้องว่า มันไม่อยู่ห้อง เราจะพังห้องมันเข้าไปหาพระแสงอะไร วันนี้ไม่เจอ วันหลังก็ค่อยมาหามันใหม่สิวะ ยังไงเสีย มันก็หนีไปไหนไม่รอดหรอก คนมีหนวดหันไปบ่นกับลูกน้อง ก็เผื่อลูกพี่จะพังเข้าไปเอาของมีค่ามาขัดดอกไง คนร่างผอมยิ้มแห้งๆ โธ่ มึงก็พูดไม่คิด มันเป็นแค่คนวาดรูปกระจอกกระจอก มันจะมีสมบัติอะไรเล่า ไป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  พรุ่งนี้ค่อยแอบมาหามันใหม่ แล้วค่อยคิดทบต้นทบดอกอีกที คนมีหนวดทำท่าจะออกเดิน แต่ก็ยังลังเลเหมือนจะเปลี่ยนใจ นั่นยิ่งทำให้เขาใจสั่นแรงขึ้นไปอีก ฉันว่านะ ที่มันหลบเราได้ทุกครั้ง อาจจะเป็นเพราะมันมีพรายกระซิบบอกก็ได้นะ แล้วคนร่างผอมก็ดีดนิ้วเหมือนนึกอะไรขึ้นได้ เอางี้ไหมลูกพี่ ถ้าเราเจอญาติพี่น้องของมัน ก็จับเอามาเป็นตัวประกัน คราวนี้แหละ ยังไงมันก็ต้องดิ้นรนหาเงินมาให้เรา และถ้ามันไม่ทำ เราก็แค่ส่งญาติของมันไปเฝ้ารากมะม่วงแทน ได้ยินถึงตรงนี้ สมควรถึงกับสะดุ้งเฮือก นึกขอบใจพี่หน่อยที่เอาแม่กุญแจคล้องล็อกไว้ จนไอ้สองคนนี้ไม่สงสัยว่าข้างในห้องมีคนอยู่ หลังจากนั้นสองคนนั้นก็เดินห่างออกไป เฮ้อ ลงไปที เขาถอนหายใจเฮือกด้วยความโล่งอก ได้นอนสักที เขาทิ้งตัวลงบนโซฟาแล้วหลับตา ส่วนเรื่องที่พี่น้อยจะกลับมาเมื่อไหร่นั้นก็ช่างมัน เขายังไม่อยากคิดให้เหนื่อยสมอง ณ ตอนนี้ขอนอนหลับเอาแรงดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปทำงานไม่ไหว ทว่าปิดตาลงได้ไม่ถึงนาทีก็มีเสียงดังก๊อกแก๊กเหมือนคนกำลังทำอะไรอยู่ภายในห้อง มันเสียงอะไรกันวะ เขานอนเงี่ยหูฟังด้วยความสงสัย และเสียงมันดังอยู่อย่างนั้นจนเขาต้องลืมตาโงหัวขึ้นมอง อีกฟากหนึ่งของห้องที่ก่อนหน้านี้ไม่มีอะไรให้น่ากลัว ทว่าบัดนี้ในแสงสลัวนั้นกลับมีร่างตะคุ่มตะคุ่มของเด็กน้อยคนหนึ่งอายุราวห้าขวบ นั่งก้มหน้าเล่นอะไรบางอย่างอยู่กับพื้น เขาตัวเย็นเฉียบเลือดในกายเหมือนกำลังจะกลายเป็นน้ำแข็ง ถึงตรงนี้ไม่ต้องให้มีใครมาบอกเขาก็รู้ได้ในทันทีว่า สิ่งที่เห็นนั้นหาใช่มนุษย์ธรรมดาอย่างแน่นอน หากแต่เป็นผอสระอีผีเจ้าของกระดูกในโกศอย่างไม่ต้องสงสัย เขารีบยกมืออันสั่นเทาขึ้นไหว้สาธุอย่าหลอกอย่าหลอนกันเลยนะน้าแค่ขอมานอนพักเอาแรงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาจะมารบกวนแต่อย่างใดเลย คำขอร้องของเขาเหมือนจะเป็นผลเพราะทันทีที่สิ้นเสียงแทนที่ร่างของผีเด็กจะหายไป ทว่าร่างผีนั้นกลับเงยหน้าขึ้นจ้องมองมาทางเขา เผยให้เห็นใบหน้าอันขาวซีดน่ากลัวและดวงตากลมโตที่มีเพียงตาขาว เสียงยืดยานเปล่งออกมาจากปากที่แทบไม่ได้ขยับ นะ เห็นแม่หนูไหม แม่ไม่กลับมาหาหนูเลย พ่อหน่อยก็เอาแต่เล่นการพนันไม่ค่อยกลับห้อง หนูเหงา น้ามาเล่นกับหนูหน่อยได้ไหม น้ำเสียงของเด็กน้อยดูเศร้าสร้อยน่าสงสาร เขายังตกอยู่ในอาการตะลึงงันกลัวก็กลัวสงสารเด็กน้อยนี้ก็สงสาร แม่แม่แม่หนูไปไหนล่ะ เขาหลุดถามออกไปอย่างลืมตัว นั่นเองผีเด็กน้อยจึงค่อยๆยันกายลุกขึ้นด้วยท่าทางแข็งๆไม่เป็นธรรมชาติ แม่เลิกกับพ่อไป หลังจากหนูเสียเพราะทนอยู่กับพ่อไม่ไหว เด็กน้อยเริ่มร้องไห้แต่ยังเดินยึกยักเข้าหาเขา มือขาวซีดยื่นนำมาไขว่คว้า ในวินาทีนั้นความกลัวของเขาค่อยๆพุ่งขึ้นใจอยากจะวิ่งแต่แขนขาก็ก้าวไม่ออก และถึงก้าวออกก็หนีออกไปจากที่นี่ไม่ได้ แล้วมือซ้ายอันเย็นชืดก็คว้าหมับเข้าที่แขนเหมือนต้องการไม่ให้เขาหนีไปไหน และหนูก็รู้ด้วยนะ ว่าน้าเคยเป็นแฟนเก่ากับแม่หนู <laughs> เด็กน้อยหัวเราะคิกพร้อมกับเอานิ้วมือขวาค่อยๆควักลูกกระตาตัวเองออกมากำไว้ เลือดสดๆไหลติดมือและไหลโกรกออกมาจากบาดแผลที่ยุบลึกเข้าไปในเบ้าตา ไหลอาบลงมาผ่านแก้มไปถึงคาง และส่งกลิ่นคาวคลุ้ง มานะ ควักลูกตามาเล่นเป็นเพื่อนกับหนูหน่อยสิ หนูเหงา เด็กน้อยที่ยื่นลูกตาอวดขณะเขายืนตะลึงงันด้วยความสยดสยองและเสียวไส้ พยายามจะเบือนหน้าหนีแต่ระบบประสาทต่างๆไม่ตอบสนอง แล้วพลันนั้นเองมือขาวซีดนั้นก็ยืดยาวออกมาจ่อที่ใบหน้านิ้วเล็กแหลมจิกทิ่มเข้าที่เบ้าตาของเขาอย่างรวดเร็ว ความเจ็บปวดทั้งหมดเหมือนระเบิดเปรี้ยงออกมาในคราเดียวก่อนที่ทุกอย่างจะขาดผึงและดับมืดลง นานเท่าไหร่ไม่รู้รู้สึกตัวอีกทีก็ตอนมีมือเย็นๆมาสัมผัสที่ต้นแขนพร้อมกับแววเสียงที่เหมือนดังมาจากที่ไกลแสนไกล ไอ้สม ตื่นได้แล้ว เมื่อเขากวาดตามองไปรอบตัวถึงได้รู้ว่าเช้าแล้ว พี่หน่อยสอบถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้นถึงมานอนอยู่กับพื้น เขาจึงเล่าเรื่องไปตามจริงเว้นแต่เรื่องความสัมพันธ์ของเขากับแม่เด็กเพื่อไม่ให้แกระคายใจ ส่วนแกเองก็ขอโทษขอโพยเขาเช่นกันที่หลบเจ้าหนี้ไปนอนบ้านคนรู้จักโดยไม่ได้บอกกล่าว ถ้าวันนี้ยังเคลียร์กับแฟนไม่ได้ก็แวะมานอนกับพี่ได้เลยนะไม่ต้องเกรงใจ พี่หน่อยพูดยิ้มยิ้มแต่เขายิ้มไม่ออกคืนเดียวก็เกินทนแล้วพี่เอ้ยเข็ดจริงๆ และป่านนี้เขาก็เชื่อว่าแฟนคงสงบใจลงแล้วและน่าจะรอเขาอยู่ เพราะไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ต่างก็ล้วนต้องการความรักความเอาใจใส่ด้วยกันทั้งนั้นไม่มีข้อยกเว้น ก็จบไปแล้วนะครับ ก่อนจากกันในวันนี้ก็ขอให้ท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านจงพบแต่ความดีมีแต่ความสุขตลอดไปครับ ฝากด้วยนะครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้อุทัยทิพย์ channel ด้วยนะครับจะได้มีเรื่องใหม่ๆมาโม้ให้ฟัง สำหรับวันนี้ตลอด สำหรับวันนี้สวัสดีครับ